สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เต๋าก็มาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายค่ะ ไม่ต้องมีชุดอะไรทั้งนั้นค่ะ ออกในครัวไปเลยค่ะนะคะ เปิดประตูครัวขึ้นค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สควอต ใครที่ปวดเข่า สควอตแบบนี้เลยค่ะ หาอะไรจับแล้วก็สควอตลงไปเลยค่ะ ดูสิคะว่าเต๋าจะได้กี่ครั้งนะคะ สควอตนานพอสมควรค่ะ นะคะ มีเวลาค่ะ ทุกคนมีเวลาค่ะ รอกับข้าวเสร็จ รอกับข้าวสุกค่ะ สามารถที่จะออกกำลังกายได้เลย ในครัวก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนสนะคะ ให้เสียเงินนะคะ หาเวลาให้กับตัวเอง รักตัวเองนะคะ เงินนะคะเพื่อนๆ เงินในกระเป๋า เราก็รู้นะคะว่าเงินในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เงินธนาคารมีเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ อะไรที่เราไม่รู้ค่ะ ก็คือเวลานะคะ เราไม่รู้เลยว่าเวลาที่เหลืออยู่นะคะ เราจะเหลือเท่าไหร่ ฉะนั้นค่ะ ต้องทำให้ทุกวินาทีของเราค่ะ ให้มีคุณค่า แล้วก็มีประโยชน์มากที่สุดกับตัวเรานะคะ สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงนะคะ เราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ค่ะ เมื่อไหร่สุขภาพเราไม่ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ เราก็จะไม่มีเวลาที่จะแต่งตัว หรือเราก็จะไม่มีเวลาที่จะมีความสุขค่ะ ฉะนั้นนะคะ ทุกย่างก้าวของชีวิตของเราค่ะ เดินไปด้วยสุขภาพค่ะ ฉะนั้นสุขภาพนะคะสำคัญที่สุดค่ะ หาเวลาใส่ใจตัวเอง หาเวลาแต่งตัว หาเวลาทำให้ตัวเองมีความสุข หาเวลานะคะ กินดีอยู่ดี หาเวลาออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ